สวัสดีค่ะ สุภาพรพามาเฮ็ดยำหนวดหมึกค่ะ ยำหนวดหมึกยักษ์เนาะค่ะ จั่งใดก็เอาปลาหมึกไปลวกน้ำก่อนค่ะ ต้มน้ำเดือดๆ ก็ไปลวกเลยเนาะค่ะ ลวกเสร็จก็เอาไปน็อกน้ำเย็นน้ำเปล่าไว้นะจ๊ะ ไปหั่นบักนาวกันจ้ะ หั่นบักนาวก็ส้มปากส้มแข้วแล้วเนาะ หอมเปรย์ ปลาหมึกที่เราแช่น้ำเย็นไว้ก็เอามาหั่นเป็นตอนเป็นตอน พอดีคำนะคะ แซ่บเลยค่ะ หนวดหมึกยักษ์นี่แหม
ไปยำกันเลย
เตรียมยำกันค่ะ พริกกระเทียมค่ะ ใช้พริกแห้ง กุ้งแห้งจ้า เอาไปปั่นให้ละเอียด ผงนัวนิดหน่อย น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม น้ำปลาจ้า น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้ะ บีบบักนาวลงไปค่ะ บีบบักนาวก็กลืนน้ำลายละ โคเลโคเลจ้า ใส่ซอสพริกนิดหน่อยเพิ่มสีสัน ใส่หมึกที่เราหั่น แล้วก็หอมเปรย์ แล้วก็มะเขือเทศเพิ่มสีสันนะคะ บ่มีหอมแขกก็ใส่หอมแดงนี่แหละค่ะ ซิมค่ะ แซ่บค่ะ จัดลงจานค่ะ เป็นจั่งใดทุกคน สีสัน แซ่บซี้ด เรียบร้อยจ้า มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
แล้วก็บีบมะนาว เพิ่มความจี๊ดจ๊าดหน่อยหนึ่งเด้อ